ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนส้มแห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองอาตามิเนาะ จะเป็นเมืองชายทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นส้ม ไม่แน่ใจว่าส้มกับมะนาวปนกันหรือเปล่า อันนั้นที่ได้ยินเสียง นกนะคะ หรืออีกา ก็คืออยู่บนต้นลูกพลับค่ะ Oh my god โอเค เริ่มหอบ เริ่มหอบแล้ว อันนี้คือสุกแล้ว ว้าว ลองดูนะคะ feeling อาจจะแบบว่า ไหนขอชิมหน่อยค่ะ ว้าว
มันไม่มีเม็ด
สดมากค่ะ จากไร่ สดชื่น เพราะว่ายืนอยู่บนยอดเขา หันหน้ามา พี่ลิน โนคลิปค่ะ คลิป อ่ะ
หัวใจป๋ายังเต้นไม่หยุด
<laughs> ไหวไหม ค่าเข้าชมสวนนะคะ อันนี้คือหอบค่ะ ไม่ใช่อะไร ค่าเข้าชมสวนคนละประมาณ 1,000 เยนนะคะ ก็ไม่แพงเนาะ แล้วก็สามารถ ทานส้ม จากต้นฟรีได้นะคะ แต่ว่า นำกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะ พอ ไม่ใช่แล้วสิ DMD แล้ว อุ้ย next year MD แน่เลย <laughs> เอาค่ะ อร่อยไหมคะ หวานไหม
รสชาติใช้ได้มันไม่ได้หวานแบบเจี๊ยบ
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเป็นส้มที่ไม่มีเม็ด
ส้มไร้เมล็ดนะคะ เราได้ยินเสียงนกจิบจับจิบจับนี่คือเขาอยู่บนต้นลูกพลับเนาะ แต่ว่ามีกำแพงรั้วที่เป็นต้นไม้เนี่ยบังอยู่นะคะ เราเลยมองไม่เห็น โอเค เราดูวิวทะเลกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปนี้ บาย